สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เมื่อวานนะคะ สมพรก็ไปทอดกฐินที่วัดใกล้ๆบ้านนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็เลยออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะ ก็จะไปเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ ก็ผ่านมาทางนี้ มีแม่ค้านะคะ เอาเห็ดโคนออกมาขายข้างทางนะคะ ดอกใหญ่มากเลย ก็เลยแวะดูนะคะ อันนี้นะคะ มีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานนะคะ ดอกตูมนี่สวยมากๆเลย แต่ราคา โอ้โห สู้ไม่ไหวนะคะ ดอกตูมราคา 600 บาท ส่วนดอกบานนะคะ 400 นี่ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเอาอย่างไหนคะ ดอกตูมหรือดอกบาน หรือจะไม่ซื้อเลย นี่นะคะ ไหนๆแล้วก็สมพรได้มา ก็เลยเอาแค่ดอกบานไปนะคะ 400 บาทจ้า กระเป๋าเบาเลยนะคะ เห็ดโคนนี้จะราคาแพงมากๆเลย นี่นะคะ ขึ้นมาทางไทรโยคนะคะ เที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย ก็จะมีแม่ค้าเข้าไปหาเห็ดในป่าบนเขาก็ได้ แล้วก็มาวางขาย นี่จ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดที่สมพรซื้อมานะคะ อย่างดอกบาน 400 ก็นำมาล้างดินออก เกาดินออกแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย วันนี้สมพรจะนำมาทำเป็นเห็ดเปรี้ยวนะคะ นี่จ้า ก็เกาเสร็จนะคะ ก็หมักเกลือนะคะ เอาไว้1คืน แล้วก็นำมาต้มนะคะ นี่ได้เห็ดเปรี้ยวแล้ว นี่นะคะ ก็มายำเห็ดเปรี้ยวกันนะคะ ก็จะมีพริกสดนะคะ พริกขี้หนู นี่นะคะ หั่น แล้วก็จะมีหอมแดงซอย นี่นะคะ เห็ดเปรี้ยวก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ เราก็บีบมะนาวใส่ลงไปตามความชอบเลยนะคะ ก็จะมีพริกซอย มีหัวหอมแดงซอย มีมะนาวนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เมนูนี้ชอบมากๆเลย นี่นะคะ ถ้าไปซื้อเขาก็แพง ทั้งเห็ดเปรี้ยวแล้วก็เห็ดแบบสดๆนะคะ 400 บาทจ้า สำหรับดอกบาน ตัดใจซื้อนะเนี่ย นะคะ ไหนๆผ่านมาแล้วนะคะ ดอกตูม 600 แพงมากเลยนะคะ กินหมูดีกว่าเนอะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่สมพรซื้อ เพราะจะไม่ค่อยได้ซื้อเลย แพงเกิน แต่ก็เป็นอะไรที่หายากมากๆเลยนะคะ สำหรับเห็ดโคนจ้า วันนี้สมพรก็นำเห็ดเปรี้ยวมาฝากเพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่จ้า